ห้าวันที่สิบเก้ามิถุนายนเวลาหกโมงสี่สิบแปด มาที่ รอโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสนะ กับพระ พุทธัง ชีวิตังเม โปเช มิ ธัมมังชีวิตังเม โปเช มิ สังฆังชีวิตังเม โปเช มิ พุทธังวันทา มิ ธัมมังวันทา มิ สังฆังวันทา มิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทา มิ พระไตรสิกขาคุณังวันทา มิ วันนี้จะมา สวดมนต์แผ่บุญ ปรับภพภูมิวิญญาณโดยใช้โดย ใช้บารมีของ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ บารมีของจักรพรรดิบารมีรวม ของพระโพธิสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่อดีตปัจจุบัน ไปอนาคต ขอให้หลวงปู่ช่วยเปิดโลกธาตุทั้งสามแดนโลกธาตุ ให้วิญญาณที่ไม่รู้ ได้รู้ด้วยว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตหลวงปู่เป็นใคร ขอให้สะเทือนทั้งสามแดนโลกธาตุ
นึกถึงท่านนะ นึกไม่ออกก็ลืมตาดูนะ ว่าบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปแถวบ้านเรานะ ที่ทำงานที่เราอาศัยนั่นนะที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ หลวงตาอ้อยในหลวงนะรัชกาลที่เก้า พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาครุฑยักษ์นาคคนดันลับแลพระศกกุมพันพร้อมบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีสวดพร้อมกับเรานะฮะ
นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสา หัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ย ถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสา หัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังกันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังกันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสา หัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเช มิ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบัญโญชาวเมืองน่านและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอพิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ
ส่ง
ส
สัพั
พเพ
เพพุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ลาป ตาปัจเจกานัน จายังภาลัง อาราหันตานันจะเตเช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานัน จายังภาลัง อาราหันตานันจะ เต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาลาป ตาปัจเจกานันจายังพาลัง อาราหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ